และคันนี้นะครับก็คือ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบสาม Black Edition ครับ หรือเป็นเรียกเป็นชื่อเล่นๆก็ได้ครับว่ารุ่นยาแก้ไอ เพราะว่าอะไรครับดำดำนะครับ มันดำมากเลยอ่าก็เราจะนึกถึงโฆษณาของยาแก้ไอเนาะยี่ห้อหนึ่งนะครับที่บอกดำดำนั่นแหละครับที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ รู้สึกว่าคันนี้นะฮะความความดำของมันนี่มันมันมันถูกใจมากเลยสำหรับคนที่ชอบความดุดำไม่ซ้ำใครนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างนะฮะดำมาหมดเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่นี่ครับก้านเบรกก้านเบรกก้านคลัตช์ก็ยังดำนะครับ ปกติมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับรุ่นเก่าก็ดำตุ๊กตาแฮนด์ดำครับ แล้วก็โช้คหน้าดำครับ แล้วก็ท่อ ram air ตรงเนี้ยทางเข้า ram air ตรงนี้ก็เป็นสีดำครับ แล้วก็ส่วนสติกเกอร์ตัวนี้ครับก็จะเป็นสติกเกอร์นูนแบบนี้ครับเป็นสีบรอนซ์นะครับแคร้งเครื่องใหม่ครับแคร้งเครื่องก็จะเป็นสีดำครับพักเท้านะครับก็เป็นสีดำเหมือนกันครับพักเท้าหลังก็ยังเป็นสีดำครับนะครับ แล้วก็ บังโคลนหลังก็เป็นสีดำหมดเลยครับ ก็เรียกว่าได้ว่าเป็นรุ่น Black Edition ที่แบบดำทั้งคันเลยจริงๆนะครับ ราคาตอนนี้ก็นะครับเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นตัวธรรมดาตัวเก่านะครับแค่ สองพัน บาทนะครับในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็มีแคมเปญโปรโมชั่นโปรเดียวกับ Motor Expo ครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทะเบียนพรบ Gift Voucher หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เลือกรับเป็นของแต่งในร้านหรือ ใช้มาเป็นส่วนลด เงินดาวก็ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อเซลชา ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด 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 สี่ หก ห้า สาม ยินดีบริการครับ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะ